ทุกคนเจอกันอีกเส้นเคยเนาะคลิปนี้การยังอยู่กับการไปช้อปปิ้งไปซื้อเครื่องซื้อของจะบอด้พาเมทของกินเธอร้องน้องทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาไปสองบอลเลยเนาะสำหรับฮานแรกที่จะพาไปก็คือจะเป็นฮานเบสบที่ว่าจะขายเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะเช่ว่ามือนั้นกับตุกกระพอบ้านกับพากันไปเบิ้งพว่าอยากได้เตาไฟเตาอย่างหม่สิเนาะก็เลยออกไปเช็คเบิ้งราคาเบิ้งกันแต่ว่ามือที่แปลงกันได้โอกาสแล้วเนาะทุกคนเนาะก็คือพลาดบอดี่่วาจะต้อง่ายคลเอท yeah บอลที่ว่าเขาไปอย่างมหาหมูได้เบื่องนําจังเนาะอันนี้ก็เป็นฮานนึงที่ว่าเอินวันใดนก็สมซื้อฮานก็เจ้าได้ทุกคนฮานที่ก็จะซื้อว่าเบสบายน่นะก็คือของทุกอย่างในนี่ก็คือของดีคุณภาพดีราคาก็ค่อนข้างว่าดีทุกคนดีในที่นี่ก็คือราคาก็นักแน่นแต่ว่าสินค้าคุณภาพก็คือดีทุกอย่างอยู่ในนี้เนาะึ่งจะรวมทั้งเครื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใส่น้าเือนน้าซานเครื่องทีวีทีวีตู้หยอนตู้เย็นซักผ้าทุกอย่างจะอยู่ในนี้ทุกคนรวมถึงเครื่ออองิิเเล็็กกทรนนส์ป เอเอินมาไหนเป็นโทรศัพท์เป็นเครื่องอ่อมือถอกมือถือคอมพิวเตอร์หรือวานอย่างอยู่ในนี่จะอยู่นี่ทั้งหมดเลยนะทุกคนจะรวมที่นี่คือมุ้งของตู้ที่ว่าตุกเพิ่งซื้อไปกับของแอปเปิลกับตู้กับเซอร์จูฮานนี่เนาะแต่ว่ากะกะอย่างที่บอกเวลาที่เวลาไปใส่นะเวลาจะน้อยหน่อยทุกคนที่จริงให้อยากจะไปถ่ายแบบละเอียดเป็นจุดเป็นจุดให้เบิง้งทุกบอลเลยแต่ว่ากได้เก็บ ภาพบอลละเล็กละน้อยมาให้ด้เบิ่งน้อยนี่ก็จะเป็นเครื่องเกมขึ้นอย่างของเด็กน้อยของผู้ใหญ่นะทุกคนแบบมีขบอยู่ในฮานี่เลยได้ตั้งแต่ราคาี่แบบยอมยอมจนถึงราคาที่แบบโอ้หนักหนักไปเลยถึงอ้ที่เห็นยูนีเป็นเครื่องเกมเครื่องอย่างของเด็กน้อยกับบอด้บอด้แบบถือได้ทุกคนอันนี้เป็นตัวที่กัเจ้าเห็นให้เบิ้องตัวอย่างซื้อน้องลูกเพิ่นก็มาเล่นเิ่นก็สนใจได้แล้วมากแบบเกมแบบอย่างแบบอยากเล่นนี่แต่ว่าเพื่อนก็ยังเล่นบ่เป็นนาะเฮาก็ยังบ่ได้ซื้อให้น้องแต่พามาเล่าเบื้องน้ำกันก่อนน้อง เครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องไฟฟ้าคื่ออย่างก็จะอยู่จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคนอย่างที่บอกไปก็จะจีพวกจักซักผ้าเตาฟอกเตาไฟเครื่องคิทเช่นที่เขาก็จะขายเป็นชุดเป็นอย่างก็จะรวมอยู่นี่เลยทุกคนซึ่งว่าทุกอันที่เห็นอยู่นี่นะจะเป็นแบบเครื่องวางขายหน้าห้านเนาะแต่ถ้าว่าตัวใดบ่มมีเขาอยากออเดอร์เขาอยากสั่งหรือว่าเขาบ่อยากเข้ามาหน้าห้านเขาก็สามารถเข้าเบิ่งออนไลน์นะเว็บไซต์ของกับเจ้าแรกกับเจ้าก็มีให้เลือกเขาเจ้าก็ส่งให้เขาคือกันเนาะแต่ว่ามือที่แปะกันจะไปเบิร์นเน็ตยาง ใส่หนังกวางงามทุกคนยังได้ทุกวันนะันนะแบบทันสมัยแต่ว่าราคาก็โอ้ยแบบระเบิดระเบ้อเลยได้ทุกคนแบบสูงสูงแต่ว่าเขาก็เลือกเบิรงเลือกเอาในส่วนที่ว่าเขาพอเอาได้นอะอึ่งว่ายุนี่ก็เจ้าก,ก็สบายหนึ่งเลยทุกคนอยู่ต่างประเทศยุนี่ก็คือถ้าเขาเอา่อผู้อยากใจเป็นเงินสดเขาผู้อยากเอออาไร บ่อยากายเป็นเงินสดที่เดียวนะเขาสามารถแบบ make ย์เ m e n t แบบทอนแบบอย่างกระเจ้าจะมีให้เฮาเมดอยู่ในนี่สามารถเอาแบบเครดิตอย่างกัาเจ้าได้เลยเนาะในกระสะดวกหนึ่งเลยทุกคนเขาก็สามารถแบ่งใจเป็นเดือนเป็นปีเป็นอย่างไปก็แล้วแต่เสียเนาะนี่ตุกกขจะภาเลาะเบิ้งไปรอบๆเลยทุกคนเดินเลาะน้ำพอบ้านแล้วเพ่นพาเลาะทุกแจเลยทุกคนเดี๋ยวเบิง้งเป็นนะ้ำแข็เนาะ ซนนี้ก็จะเป็นพวกเตาไฟไม่คู่แบบอย่างทั้งหมดเลยเป็นเครื่องที่เราใช้ในคิทเช่นอะไรทุกคนซึ่งจะมีแบบทั้งที่เป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็ทั้งที่เป็นแบบเตาแก๊สเนาะสมัยยุคหันตุกก็ใช้เป็นแบบเตาไฟฟ้าก็เลยก็เลือกหาเบื้องอันที่เป็นเตาไฟฟ้าเนาะที่จริงเขาอยากเป็นเปียนเป็นเตาแก๊สอยู่แล้วทุกคนแต่ว่ายุนี่มันต้องได้แบบเอว่าไหนต้องได้เ็ดใหม่ทั้งหมดเลยมันต้องได้อ่เดินระบบหม่ทั้งหมดเลยเฮาก็เลยอ่ะเป็นระบบไฟฟ้าเราก็ใช้เป็นไฟฟ้าไปคือเก่าเนาะก็จะเบิ่งไปราาคต้งแแต่่บบหหลลัักก5 6ขึ้นาเาอบิ อะไรเขาก็เบิ่งไปแบบน,น,น,นั้นนอนเดี๋ยวกันเราเราเบิ่งไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ ที่เห็นหอยโซน้นี่นะจะเป็นเต่าไมโครเวฟเป็นเต่าเต่าเบกเต่าอบอย่างทั้งหมดได้นี่ทุกคนก็จ้าก็มาโซเป็นตัวอย่างให้เนาะนี่ยังดูดอากาศในคอนโดอย่างสิก็มีอยู่ในนีแต่ว่าของบ้านตุกนั้นมีอยู่แล้วเนาะเพิ่งใส่ไปพี่กายพี่กรณ์เนี่ยนะคะก็ใส่ไปนี่ก็คือจะมาเบิ่งไว้ถ้าว่าเปลี่ยนเครื่องเทื่นก็หลายปีหรอกทุกคนถึงจะได้ซื้อเธอหนึงเนาะบางทีก็สองปีสามปีสี่ปีห้าปีถึงได้เปลี่ยนเธอหนึงก็มีสินะเนี่ยก็มาเบิ่งนเบิร์ไว้ซื้อหรอกเนาะ ่างโซนที่เห็นอยู่ทั้งหน้านี่คือก็เจ้าจะจัดเป็นเสร็จไว้ให้รลยไ้นี่ทุกคนแบบเป็นเตาไฟเป็นโต๊ะเป็นตู้อบเป็นแค่เป็นเป็นตู้เย็นอย่างเป็นแบบที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นสุดเป็นสุดแล้วถ้าว่าเขาอยากซื้อแบบยกสุดไปเลยก็เจ้าก็เหตุให้ได้เนาะเขาจะติดตั้งเฮวได้แต่ถ้าว่าอยากซื้อแบบยกเสร็จเลยเขาอยากแยกอย่างอย่างเจ้าก็ให้เขาได้คือการนอนนี่แต่ว่าก็เจ้าก็เหตุเป็นตัวอย่างทุกคนถ้าว่าซื้อครบเสร็จนี่นะป้าทีโราแบบ บ <c oughs> ม่อยากว่าได้ได้หลักสิบขึ้นผู้ใดทุกคนแบบแต่วัดกลางงามเนาะงามไหลา,หล,าหลี่สาหรับเครื่องคิีเซนเครื่องครัวที่ว่ามียูนีนอนี่ก็เป็นตู้เย็นกังามทันสมัยนี่พอบ้านเพิ่นกะเล็งเลงไว้ดุลอะไรทุกคนบู้เพพันจีสอยมือใด <c oughs> แบบเขาสามารถพิมพ์แบบยังเข้าไปเหมือนหน้าจอคอมพิวเตอร์จอมือถือเป็นทัสกีนได้เลยทุกคนแบบป้อนข้อมูลป้อนอยังเข้าไปได้นี่ก็เจ้าก็เฮ็ดออกมาทันสมัยเนาะแบบให้ให้เขาคนคนคน,นาไส้คนสมไสก็อยากได้ฮะทุกคนนอนนี่ก็บเบิ่งไปทั่วเลยทั้งมีแบบธรรมดาลแล้วก็แบบที่ว่าทันสมัย มาแดนเนาะในส่วนของตู้เย็นตัวอย่างสิกะตูกะจะพอบ้านกะจะพาเลาะเบิ่งไปก่อนนะทุกคนจังไรกะเขาได้มาแล้วเขากะเล่อไอทัวเนาะนี่กะหลังจากที่ว่าไปเบิ่งเช็คราคาอย่างเรียบร้อยแล้วบางเดียวกะจะออเดอร์ในออนไลน์อย่างก็ได้สิในตูกะจะพากับพอบ้านกะจะพาลูกออกเหมืองเนาะนี่กะเป็นทางออกให้ยังกะเขาจะออกมาทางนี้เนาะสิกะจบจากห้านี่อะไรทุกคนเดี๋ยวกะตู้กะพอบ้านกะจะพาไปต่ออีกบอนหนึ่งเนาะเพราะว่ายังที่บอกไปในคลิปเดียวนี่กะจะรวมทั้งสองห้าสองช็อปเลยที่ว่าไปเนาะสังวาสกะบอนละเล็กละน้อยก็เลยเาารรววบมมป็นค เดี๋ยวให้ได้เบิงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเป็นจังไดเขาไปขับสมนต้องการตัวต้อกันอีกคลิปต่อไปเลยเนาะว่าจะพาไปเที่ยวไสเดี๋ยวเฮาไปเบิงดังในคลิปนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นอีก้านนึ่งแล้วเด้อทุกคนที่ว่าเข้ามานี่เนาะนี่ก็จะเป็นฮันอ่าโคบนะอีกฮันนึงที่ว่าก็เจ้าขายเครื่องตกแตงภายในบ้านกับมีเครื่องไส้คำรับเงอน แล้วก็ <c oughs> ของเครื่ององเครื่อครัวเครื่องใช้สำหรับเงินตกแตง่งเฮือนเราเป็นเสื้อผ้าของเด็กของผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายอย่างแบบมีอยู่ในนี่เนาะซึ่งห้านี่ก็ค่อนข้างไว้ใ,ใหญ่เลยทุกคนซึ่งมือที่ไปก็ไปซื้อเครื่องของพ่อบ้านเนาะเพิ่นจะไปซื้อเครื่องซื้อเกือบซื้ออย่างเพิน่นนั่นแหละแต่ว่าในส่วนของตุ๊กแทกก็บ่ได้เอาหยังแต่ก็เลยว่าสวยโอกาสแบบถ <c oughs> ่ายคลิปถ่ายหยังมาให้ได้เบิ่งเนาะมื้อนี้เป็นมือของพ่อบ้านเพราะเพิ่นอยากได้เครื่องเพิ่นมันก็เลยมักไปซื้ออยู่ห้านนี่น่ะก็เลยไปนํะเพือเก่าอนโซนของงเด็กยิ่ เอกซายของผู้ใหญ่ของผู้หญิงผู้ซ้ายของคนตุย้ยคนจอยของอย่างกะเจ้าจะแย่แบบนี้เวลาที่ว่าเห้องไปเลาะซื้อเครื่องน้ำ้ายแบบนี้นะ่จะสบายเลยทุกคนนี่ยตุกขจพาเลาะเบิ่งไปรอบๆเนาะพวกของแต่งบ้านอย่างชีกระจ,จะขึ้นมาตามเทศกาลเพราะว่าใกล้ฮาโลวีนแล้วก็จะเห็นเครื่องเทศกาลของฮาโลวีนขึ้นมาอเอหรือว่ามามา,มาวางขายแบบนี้เนาะทุกคนจะได้กบปีใหม่คริสต์มาสเนี่อยอย่างกะ จะเห็นเลยว่าเครื่องเขาเจ้าจะสลับสับเปลี่ยนขึ้นขายตามเทศกาลเลยสําหรับต่างประเทศที่ว่าเาเจาขายเครื่อง่นเขก็จ้าจะขายแบบนั้นเลยนะทุกคนเนาะเส้อว่าหลายๆลรัฐหลายๆเมืองหลายๆบอลก็คือจะจะเป็นประมาณเดียวกันกับรัฐทวาตุกยูนี่แหละเนาะ เป็นเครื่องเส้ไฟฟ้าเครื่องเส้นน้ำเงินก็พอมีทุกคนแต่ว่าบบหลายดนกแต่ว่าเ้าจะเน้นไปเรื่องเสื้อผ้าของเด็กของผู้ใหญ่จะหลายกวัวถ้าเป็นของเล่นหรือของตกแต่งภายในบ้านก็จะบบหลายเนาะสำหรับภาคน,นี้พะว่าก็าจะเน้นเปนพวกเสื้อผ้าสส่วนใหญ่นะทุกคนอันนี้มือที่ไปกับการถ่ายคลิปก็จะถ่ายจากกล้องตูมือถือตัวเก่าของตูงนอ้องก็อาจจะ มุม,มก้องกันยังบกวงมาอย่าง,ง,างปานไดนบางภาพบางบอลก็จะยังบกเลียปานไดนเนาะเพราะว่าตุก,กะถ่ายทายเก็บไว้นะทุกคนเวลามีโอกาสได้ไปหันไปนี่เขาก็เก็บคลิปไว้มีเวลา ge ge way, เขาก็มาตัดมาต่อมาลงไห,หมูได้เบิรงสีเนาะนี่ก็ค่อยๆเบิ่งไปน้ากันเนะาะเพราะว่าการถ่ายคลิปใหายอย่างตุกับพาย้มแบบค่อยๆเฮียนหู้แล้วก็ค่อยๆแบบพัฒนาแบบปั๊บคลิปตัวเองไปเทิรละเล็กน้่อยแล้วทุกคนทีนท่จริงขักนก็อยากเหให้มันแบบเอดีหรือว่ามีมาตรฐานกว่านี่หลายบออยากเห็ดไอ้ทุกคนแต่ด้วยเวลาด้วยอ่อ เวลาแลวกาจัมกันในการความจํากันในการเห็ดมันบ่หลายขนาดนั้นทุกคนการพยายามเฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้มาให้หมู่ได้เบิ่งเนาะเพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้เนาะจะมีเวียกการเฮ็ดเวียกบ่อการไปเล่นไปเที่ยวชอปปิ้งชีวิตครอบครัวอย่างก็จะอยู่ประมาณนี้สาหรับช่องตู้ก็จะเฮตุอยู่ประมาณนี้ทุกคนเนาะนี่ก็ในโซนนี้ก็จะเป็นของเครื่องใช้เด็กก็จะมีตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนฮอดเด็กโตเด็กใหญ่พุ่นละทุกคนก็จะก็จะแยกเป็นโซนละเอียดห้แต่ว่าช่วงที่ว่าใกล้ๆปีใหม่สิงจะเห็นเลยว่าป้ายโลตออกกนนนีี่่ะทุคคหรรืวาาาาป้ยแบบ โอ้ยหลายเลยได้ยัวยวนใจยังไงเขาเข้าไปซื้อนี่โอ้เยอะแยะเลยทุกคนหลายหายเลยเนาะแต่ก็เขาก็เลือกเอาในสิ่งที่ว่าเขาอยากได้เขาต้องการได้แทนแหละเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นโซนของเด็กน้อยทั้งหมดเลยในโซนนี้เนาะ สจ็นส่วนน,น้อยมากก็จะเป็นของผู้ใหญ่นะทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นตุ๊กจะพาะมาเบิ้งส่วนที่ว่าเจ้าดลดราคาเด้อทุกคนเด้อย่างที่เห็นเลยเปอร์เซ็นต์การลดกันหลายเลยทุกคนเนาะยังที่เห็นอยู่ตามป้ายหลายๆแต่ว่าบางอันนะนะถึงจะลดหลายประเดนกน็ถามว่ายังยังสูงยังหลายบอกอู้หลายได้ทุกคนถ้าเทียบว่าเออ ราคาเนาะแต่มันก็คล้ายก่อนที่ว่าเขาไปซื้อราคาเต็มมาแล้วทุกคนก็จะได้ส่วนลดรายรายลงมาอีกเพราะว่าส่วนหหายอยู่ต่างประเทศนะเวลาที่ว่าเขาจาขายเครื่องเขาจะบบคือบ้านเท่าไรบ้านเทาส่วนหหายจะบุคอยมีลดราคาส่วนใหญจะอาศัยการต่อราคากันเอาเนาะแต่ว่ายูนีโบรเขาจะติดราคาเขาเลยท่อใดก็คือท่อนั่นแต่ว่าข้อดีก็คือช่วงเทศกาลใกล้ๆ้เทศกาลแปบนเมทุกเทศกาลทุกวันหยุดทุกเทศกาลสําคัญขน้นทุกคน เครื่องจะมีการลดราคาจะมีการลดสต็อกแล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวเก้าออกตัวไม่เข้าตลอดเวลาเลยอันนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งสําหรับลูกค้ายังเหงาๆเนาะสามารถแบบจับจ่ายได้แบบประหยัดหลายขึ้นประหยัดขึ้นแล้วก็ได้ของที่ว่าหลายหลายสิน้นหลายอันขึ้นว่าซาทุกนเนอะนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งี่ตุ๊ก็จะค่อยๆทายเรียบไปให้เบิง่งเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าคลิปนี้ก็บบยาวยว่าไหนประมาณ10กว่านาทีประมาณนั้นเนาะอย่างที่บอกไป2บอนก็คือเก็บภาพบอลเล็กและน่อยมาปฏิติดประต่อให้เอมนนน้บงําาาั นี่ก็ที่จริงคันถ้ามีโอกาสได้แท้หรือว่ามีเวลาได้แท้ตุก,กอยกไปเห็ดแบบคลิปเต็มๆเฉพาะสถานที่ใดสถานที่นั้นให้ให้เบิ่งนอยู่เนาะแต่ว่าถามว่าเมือ่อใดม่นบบได้แบบนั้นได้เฮาก็ค่อยๆเบิง่งนลุมๆคลิปไปน้ากันอาจจะคลิปหนึ่งรวมไป2บอน3บอนน้ากันแบบนี้อย่างที่ตุกข์ใ้เบิ่งนี่เนาะทุกคนนาะน,นี่ก็ค่อยๆเบิ่งไปน้ากันเนาะ การจัดวางเครื่องของกระเจ้าก็จะเป็นระบบระเบียบเรยทรกคนแล้วก็สะดวกสําหรับลูกค,ค้านะเวลาที่ว่าเขาไปเลาะซื้อเครื่องเบิ่งเครื่องนี้อ่าก็จะบ่ได้มีไผายมายางแบบมายางตามเขาดองๆกระเจ้าก็ปล่อยให้เป็นอิสระเขาอ,อยากได้อันไหนนอกจากว่าเขาแบบมีตัวใดเท่าหา้าบ่เห็นเขาออยางได้นั่นน่นนี่เขาถึงถามพนักงานพนักงานกระเจ้าก็จะแนะนําให้เขาได้ว่าอยู่อันไดอยู่ใส่แล้วเป็นตัวใดเน่นใาใดสินะกับเจ้าจะช่วยเช็คให้เขาได้แต่ถ้าว่าเขาไปเลาะซื้อเลาะเบิ่งซีโอก็จะปล่อยเขาแบบตามสบายเลยเลือก ได้ตามสบายิอจูจากโมงจากนาทีจากชั่วโมงก็อยู่ไปเลือกไปจนกว่าเขาได้ของได้ไาเขาพอใจผู้เลทุกคนเนาะน,นี่ก็จะประมาณนี้เนาะน,นี่เป็นโซนของเด็กตู่เลยนี่ทุกคนเด็กตู่เด็กใหญ่ก็จะมีอยู่ในนี้เพราะว่าเมื่อน,นั่นไปก็จะได้แต่เครื่องของพ่อบ้านแล้วก็เครื่องของลูกเนาะซึ่งแม่ก็บบไ,ได้อย่างดอกเพราะว่าอาจัยว่าไปถ่ายเอาคลิปเอาวิดีโอเอา ให้มีงานป้อนงานส่งของเขาแหละเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าของตูกนันส่วนหลายตุกก็จะซื้อแทบทุกอาทิตย์อยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของพ่อบ้านกับลูกแทบเพื่อนก็นจะบริได้ซื้อดุบริได้ซื้อบอยเถอาคือกันกับตุกซื้อสินะก็เลยมือใดที่ว่ามีโอกาสเพื่อนก็นให้เพื่อนไปเลือกไปซื้อของเพื่อนได้เต็มทีเนาะนี่ก็จะเห็นเลยไปไปส่วนรดนี่เยอะแยะเลยได้นี่ทุกคนแบบหลายหลายเต็มทุกจุดเลยนี่ก็เขาอยากได้อนเน,นกนเาการเลือกเอาตามที่ว่าเขาอยากซื้ออยากได้จําเป็นที่ต้องการอะไรทุกคนเนาะนี่ก็เครื่องผู้ใหญ่ผ แล้วก็เป็นโซนของเครื่องไส้ส่วนตัวผู้หญิงก็เจ้ากันแยกแบบนี้ให้เลยเนาะในก็รสะดวกหลายสําหรับลูกค้าที่ว่าจะไปเลาะหาซื้อเครื่องแบบนี้เนาะ ันนี้ก็จะเป็นโซนของเครื่องไส้ส่วนตัวของผู้หญิงทั้งหมดเลยนะทุกคนเนาะแต่ละจุดก็เจ้ากระจะมีป้ายมีอย่างบอกให้ประมาณนี้เนาะทุกอย่างก็คืออยู่ในช่วงที่ว่าลดราคาทุกคนส่วนใหญ่ก็คนจะมาซื้อเครื่องจับใจซื้อเครื่องของกันหลายกับช่วงๆแบบใกล้สิ้นปีแบบนี้แหละทุกคนใกล้จะท่ายปีแบบนี้ก็คือคนจะออกมาจับใจหลายแต่ว่ามือที่ทุกไปมันเป็นมือธรรมดาเป็นวีคเดย์เนาะแต่ถ้าเป็นวีกเคนแท้ๆท้าอาทิตย์ก็คือคนจะหลายแล้วก็ในช่วงทุก เทศกาลมื้อเทศกาลแท้นะอุ้ยคนนี้ปานบุญเลยได้ทุกคนไลายลายทุกห้านเลยเชนน้อยอน,นี่ก็จะในส่วนของเกิบกับของเด็กน้อยของผู้ใหญ่ยางก็จะมีอยู่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคนอย่างที่บอกไปห้านนี่ส่วนไห่ก็จะเน้นเรื่องเสื้อผ้าส่วนใหญ่เนาะเป็นเครื่องไส้น้ำเือนน้ำซานแล้วก็เครื่องแสนอื่นก็นจะมีอยู่เล็กๆในน้อยประมาณนี้เนาะ สำหรับมือนี้นกัจะประมาณนี้เลยทุกคนเด้อส,สำหรับคลิปของของการไปจับจ่ายซื้อเครื่องซื้อของเนาะก็จะมีอยู่สองบอลที่วัาตุ้กพาไปเนาะแล้วเป็นจังไหนก็บเฮามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเ้อทุกคนเด้อ